ท่านพี่
เจ้าจำไว้ นับจากนี้ไป ข้ามู่หยงฟู่ กับหวังอีเยียน ตัดขาดกัน ต่อไปนี้ จะไม่เกี่ยวข้องกันอีก
ท่านพี่ ท่านพี่
ส่วนคนแซ่ต้วน เจ้าจำเอาไว้ ข้าจะไม่ช่วยเขาขึ้นมาเด็ดขาด ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าอยู่ด้วยกัน
ท่านพี่ ที่แท้ท่านสามารถสละทิ้งทุกอย่างเพื่อกอบกู้ต้าเยี่ยน ข้าติดตามท่านแต่เด็กด้วยความจริงใจแต่ว่า ตอนนี้ท่านเพื่อได้เป็นราชบุตรเขย เพื่อได้เป็นฮ่องเต้ต้าเยี่ยน ท่านสามารถสละข้าได้ ตอนนี้ข้าเข้าใจเจตนาของท่านแล้ว
เจ้าเข้าใจก็ดีแล้ว
คุณชายต้วนต้องตายเพื่อข้า ชีวิตนี้ข้าติดค้างเขามากเหลือเกิน ในเมื่อท่านไม่ยอมช่วยเขาขึ้นมา งั้นข้าก็จะไปตายพร้อมกับเขา ขอให้ชาติหน้า ข้าได้อยู่เคียงข้างเขาอย่างมีความสุข เพื่อจะตอบแทนเขาบ้าง ท่านพี่ ขอให้ท่านได้เป็นราชบุตรเขยซีเซีย เป็นฮ่องเต้ต้าเยี่ยนโดยเร็ว
น้องสาว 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 น้องสาวเจ้าขึ้นมาสิน้องสาวข้าเป็นคนผิดเองน้องสาว น้องสาว น้องสาว